หลังใครพยายามอย่าซ้อนกันนะ หนึ่งสอง
รถมาเว้ยแป๊บนึงว่ะพี่
อ่ะให้เขาไปก่อนให้
ทีมงานนั้นก็อยู่ไหน
รถ
เจ้าบ่าวคึกเว้ย
ทีแรกที่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่เอา ที่เป็นชาย
เดี๋ยว
ที่ก็รัก ว่าพี่ยังรักกับชายเรื่องพาดีพี่เอา เรื่อง เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชาย
รถอะ เดี๋ยวไป
ที่นี่ประตูด่านเยอะนะครับรักจริงหรือเปล่า เชิญเจ้าบ่าวครับ ขอบ้านหน่อยครับ
ผมอยากรู้ว่า พี่รักพี่สาวผมจริงๆหรือเปล่า ผมอยากให้พี่ตะโกนบอกรักพี่สาวผมให้ได้ยินถึงข้างในสัก3 รอบได้ไหมครับพี่3 รอบมันน้อยไป พี่ร้องทั้งคืนเลย พี่รักกิ๊กนะครับ รักกิ๊กนะ
ครับ พี่รักกิ๊กนะครับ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  ไอเอ็กโคเอง
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านยัง
ผ่านก่อนจะผ่านไปมันก็ต้องมีกุญแจผ่านประตู
กุญแจเป็นกุญแจกระดาษนะ อันนี้ไขเฉยๆไม่ได้ให้นะ ขอไขก่อน อ่ะไขถูกก็มา โอเคเริ่มแล้วนะครับ เริ่มจากทางซ้ายก่อน กดกรซ้าย
มีหลายกรนะเนี่ย
กดกรขวา
ผ่านไปแล้ว
ด่านแรกน้ำตาไหลแล้ว ไหลเพราะเครื่องสำอางนะครับมันแสบ เครื่องสำอาง อ่ะขอไมค์ใช่ไหมครับ
จะให้วิดพื้นโชว์5 ทีค่ะ
5 ทีนี่ผิดนะครับ สื่อความหมายไม่แบบคลุมเครือ ของผม2 ทีก็ตายแล้ว ถ้าวิดพื้นออกไป10 ครั้ง
ให้พ่อเจ้าบ่าวทำให้ดูก่อน
บอก10นะ
วิดพื้นไม่ไหวเปลี่ยนโชว์เอวสัก5 ทีได้ไหม
โชว์ด้วยนะคะ
ตกลงจะให้ร่อนหรือจะให้วิด จะเอาท่าไหนครับ เอาวิด9 ทีแถมให้
โหดูไม่ยอมใส่รองเท้า
เขาบอก5 ทีพอ ผ่านไหมผ่านไหม
ขอบคุณครับ 4 5 5 1 2 3 4 5
ได้ อ่ะ3
ไก่ย่างเนี่ย
กีฬาสีนะคะกีฬาสีทุกโรงเรียน
รันหันหน้ามารัน
เลยโรงเรียนมานานแล้วไง
ไม่ใช่เด็กกิจกรรมแอบโดดเรียนหรือเปล่า
อยู่หลาย
รถหนามหรือเปล่าเนี่ยไม่กล้าโดดเรียน ได้ไหมคะได้ไหมคะ
แล้วถ้าไม่มี iPad ร้องไม่ได้
แล้วต้องมีท่าเราต้อง step แรงๆนะคะ step ต้อง
แสดงว่าบาสนี่โดดเรียนประจำเลยกีฬาสีนี่โดดเรียนประจำ
เสียบขวา
โดดเรียนไปไหนเนี่ยกีฬาสีอ่ะ
มหาลัยเนี่ยต้องเข้าขา น้องโชว์น้องโชว์ น้องโชว์น้องโชว์ sample ด้วยค่ะมี sample
มันจะไม่เสียบ เสียบตูดขวา
ร้องไม่ได้แล้ว ไม่แรงค่ะแรงกว่านี้อีกแรงกว่านี้อีกแรงกว่าคุณครูใน YouTube อีก เออ ชะ ชะชะ
นานนะเนี่ยนานนะเนี่ย
จบเพลงกันแล้ว
แล้วสงสารเจ้าบ่าวกูด้วย
เวอร์ชันเต็มใช่ไหมเนี่ย
จริงๆอ่ะต้องแรงกว่านี้ แต่วันนี้หยวนหยวนๆให้
ให้น้องถามได้ไหม
โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะประตูต่อไปค่ะ
ขา
ประตูต่อมา
ขาเริ่มสั่น
ยากเลย
คงไม่มีคำถามอะไร
เอาไง เอาค่าผ่านด่านอย่างเดียวเลยใช่ไหม เดี๋ยวร้องไห้แล้วเอาไปเลยเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้
รับซองรับซอง
กดด่านเลยนะ
รับซองรับซองนะ
กดด่านกดด่าน ให้รางวัล ไม่เหนื่อยเลยขอบคุณมากเลยน้อง
ด่านนี้มีอะไรครับ
ลานลาน
พี่บาสบอกรักพี่กิ๊ก
ดีใจ
ดีใจ
ตามภาษา
เอา
บอกรักสามภาษาไหน guideline เดี๋ยวซิเพื่อนเจ้าบ่าว ภาษาอังกฤษกูก็ไม่ดี
รักที่เซนไฮโย
อันแรกภาษาไทยก่อน พี่รักกิ๊กนะครับ ที่สอง
ซาลาไฮโย
สาราเฮโย
วอยนี่ I love you
แถมด้วย แถมด้วย
ชอบเบิ้ลชอบเบิ้ล
แปลด้วยแปลด้วย
ผมรักคุณนะครับ ลูกคู่เยอะนะเนี่ย
ทุกภาษาเลยนะ
เกามักใหม่เกามักใหม่เกามักใหม่
กอมักใหม่
เกามักใหม่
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 เกามักใหม่ อาจจะทองแดงนิดนิด
ภาษาเยอะค่ะศรีสะเกษ
บอง
บองสารเนียงบองสารเนียงภาษาเขมร
บองสลางเงียง
แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นไอสเตลุ
ไอสเตลู กิ๊กเหนื่อยแน่นอน พี่เปิ้ลหลายเรื่องแล้วนั้นเนี่ย
ผ่านหรือยัง
ผ่านไหมผ่านแล้ว
8 ภาษาแล้วเนี่ย
กำลังสตาร์ทอยู่ ขอบคุณครับ ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
ยังมี
ยังเหรอ
เต้ยเดี๋ยวไม่ถ่ายเลยโอเคเดี๋ยวจบ
ถ้าเอาที่ผมเห็นนะครับ ผมเห็นผืนแรก ก็จะแบบ ใช้งานมานานนะ แล้วก็มีวันหนึ่ง เปื่อยมาก พอนะ
ป้าจะมาดูด้วยบาส
10 ซอง
โอเค
มันเห็นว่าเป็นรูปหัวใจไหม
เห็นเป็นรูปหัวใจ ไหมพี่ปอเขาทำเป็นรูปหัวใจ